สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผม The Forex Man อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เนี่ย เออผมได้รับคำถามอีกแล้ว <laughs> คำถามอีกแล้วนะฮะ คือว่ามีมี เพื่อนๆทางที่เป็นเทรดเดอร์นะทาง YouTube Facebook เนี่ยถามมาว่าถ้าเกิดจะใช้ Fibonacci นะเครื่องมือที่ผมเทรดในโทรศัพท์เนี่ย มันตั้งค่ายังไงมันมันดูตรงไหนตั้งค่าอะไรยังไงนะซึ่งผมบอกว่า ค่าที่ผมใช้ใน พี ซี หรือบนคอม เอ็ม ที โฟร์ บนคอมเนี่ยกับโทรศัพท์มันค่าเดียวกันนะฮะแต่ว่าในในโทรศัพท์เนี่ยเวลาจะเอาเครื่องมือออกมาใช้หรือตั้งค่าเนี่ยอาจจะซับซ้อนนิดนึงวันนี้ผมก็เลยมีเทคนิคนะฮะเคล็ดลับมาแจกเลยว่าเออถ้าเกิดตั้งค่าเนี่ยบนบน เอ็ม พี โฟร์ ในมือถือเนี่ยที่แบบว่าจะไปเทรดที่ไหนก็ได้มันอยู่กับตัวเราตลอดเนี่ยนะครับก็ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าแบบง่ายๆนะแป๊บเดียวได้เลยเหมือนคอมเทรดได้เลยแต่ว่าสิ่งสำคัญผมขอเน้นย้ำแค่นิดเดียวเท่านั้นนะเพราะว่า ผมบอกมาตลอดว่าถ้าเกิดเราจะวิเคราะห์กราฟนะในภาพรวมภาพใหญ่ overview ของตลาดเนี่ยของคู่เงินนั้นเนี่ย ผมก็แนะนำนะว่าเออให้ดูในคอมก่อนดีกว่านะแล้วโทรศัพท์ก็เอาไว้ดูคร่าวๆได้แต่ว่าถ้าเกิดจะวิเคราะห์ใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยเน้นดูในคอมเป็นหลักนะครับโอเคนะเป็นไงตั้งยังไงในมือถือมาชมกันนะวันนี้
สุดยอดเทคนิคเทรด Forex X งานประจำ คอร์สออนไลน์สอนฟรี พบกัน ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สองทุ่มเป็นต้นไป ไลฟ์จบลบทันที ลงทะเบียนฟรี ลงทะเบียนเลย รายละเอียดอยู่ใต้คลิปไม่มาถือว่าพลาดมาก
โอเคครับมาอยู่ที่หน้าจอมือถือของผมเลยนะครับอันนี้มือถือผมใช้ระบบ Android เป็น เอ็ม ที โฟร์ ใน Android เนาะ ส่วนถ้าเกิดใครใช้ iOS เนี่ยนะครับผมว่าก็น่าตั้งค่าคล้ายกันนะต้องลองดูแต่วันนี้ผมใช้เป็นมือถือ Android ก็เดี๋ยวมาตั้งให้ดูนะว่าตั้งไงคือเราเริ่มเลยแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเปิดกราฟมาที่คู่เงินใดคู่เงินหนึ่งก็ได้ให้มันขึ้นหน้าจอกราฟนี้ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยจิ้มเอาเอานิ้วนะจิ้มไปที่หน้าจอโทรศัพท์ทีหนึ่งมันจะขึ้นวงกลมแบบนี้นะครับให้เราเลือกไอ้ที่เป็นสัญลักษณ์เป็นวัตถุตรงนี้วัตถุนะสัญลักษณ์วัตถุตรงนี้อาจจะได้อย่างนี้แล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลยนะครับมันจะเจอคำว่า Fibonacci นะครับเป็นเครื่องมือที่ผมใช้กันและคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยก็เอาไปใช้กันนะฮะจะใช้อยู่ตลอดเครื่องมือนี้มันง่ายดีนะครับมันง่ายดีอ่ะ Fibonacci Retracement นะครับก็กดเข้าไปอ้าวพอกดปุ๊บ ถามว่าทำไมยังไม่ขึ้นอีกอ่ะมันต้องเอานิ้วลากครับลากจากจุดไหนไปจุดหนึ่งก็ได้อ่ะลากไปก่อนแล้วกัน อ่ะผมลากอย่างนี้นะครับลากอย่างนี้แหละค่าที่ได้มาครับปัจจุบันค่าที่ได้มาเนี่ยนะครับในในมือถือบนหน้าจอผมเนี่ยมันคือค่าศูนย์ ยี่สิบสามจุดหก สามสิบแปดจุดสองนะครับห้าสิบ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็เส้นหนึ่งร้อยนะครับแต่ว่าเวลาผมใช้เนี่ยผมจะเพิ่มอีกสักสองเส้นเนาะเพื่อ เอาไว้เป็นการคาดการณ์ได้ดีขึ้นนะผมจะใช้สักสองเส้นนี้เป็นหลักส่วนใหญ่ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งนะใน time frame ที่มันใหญ่จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพิ่มมาอีกสองเส้นเนี่ยอาจใช้ในการเทรดสั้นได้ดีขึ้นเทรดระยะกลางได้ดีขึ้น ก็ว่ากันไปนะครับโอเคงั้นเพิ่มกันเลยนะได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ
สุดยอดเทคนิคเทรด Forex X งานประจำ คอร์สออนไลน์สอนฟรี พบกัน ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สองทุ่มเป็นต้นไป ไลฟ์จบลบทันที ลงทะเบียนฟรี ลงทะเบียนเลย รายละเอียดอยู่ใต้คลิปไม่มาถือว่าพลาดมาก
นี่ก่อนนะบางคนอาจจะเริ่มเลยนะบางคนอาจจะงงเอาใหม่เลยนะก็คือว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บให้เราเอานิ้วเนี่ยไปจิ้มที่เส้นนะครับที่เป็น Fibo สีแดงเนี่ยที่เป็นเส้นแนวทะแยงอย่างเงี้ยนะครับให้มันขึ้นจุดอย่างนี้ก่อนเห็นไหมให้มันขึ้นจุดอย่างนี้อย่างเงี้ยคือใช้ได้นะครับให้มันขึ้นจุดสามจุดแบบนี้นะครับจากนั้นพอเราขึ้นสุดจุดสามจุดแล้วนะครับจิ้มค้างไว้อีกทีนึงจิ้มค้างไว้อีกทีนะครับคลิกให้ขึ้นจุดสามจุดก่อนนะแล้วก็ปล่อยนิ้วแล้วก็เอานิ้วครับจิ้มค้างไปอีกทีนึงนะครับให้มันขึ้นเป็นรูปดินสอกับ ถังขยะ <laughs> ถังขยะโอเคนะขึ้นอย่างนี้แล้ว ใช้ได้อันนี้คือว่าทำตามมันอยู่นะใช้ได้อีกก็ใช้ได้แล้ว แล้วต่อไปต่อไปนะครับ ให้คลิกที่เครื่องหมายดินสอตรงนี้ครับไปปุ๊บ อ่าจะเจอหน้านี้ครับจะเจอหน้านี้ อ่าเจอหน้านี้ครับนี่อันนี้ไม่ต้องสนใจอันนี้คือไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับเราจะโฟกัสที่คำว่าเลเวลตรงนี้ฮะเลเวล นี่เข้าไปได้เลยนะเลเวลตรงนี้นะเข้าไปจะเจอหน้านี้นะครับจะเจอหน้านี้อ่าโอเคเราจะเพิ่มสองเส้นใช่ไหมอ่าเราก็กดบวกก่อนสองเส้นหนึ่ง สองอันแรกครับเส้นแรกผมจะเรียงจากน้อยไปมากนะ เส้นแรกนะครับผมจะเพิ่มเส้น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สอง นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สอง อ่ะมีข้อความโทษทีนะฮะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สอง นะครับแล้วก็คำอธิบายตรงนี้เนาะเป็น เจ็ดสิบจุดสอง นะครับอ่าแล้วต่อไปแล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก อ่ะ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับแล้วก็เป็น เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับตามนี้ก่อนพอได้ตามนี้แล้วปุ๊บอ่าแล้วกดกลับไป นะครับกลับไปแล้วกดเสร็จสิ้นตรงนี้นะถ้าเกิดไม่กดเสร็จสิ้นเนี่ยมันจะไม่เซฟให้นะกดเสร็จสิ้นก่อนเข้าไปอย่างนี้อ่านี่คือ Fibo ที่เราต้องใช้ค่านี้เลยจะมีศูนย์ ยี่สิบสาม จุดหก สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบจุดสอง เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วก็หนึ่งร้อยเอาเท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะแบ่งปันประมาณนี้ก่อนเพราะว่าจะได้ใช้กันได้ง่ายไม่งงมากนะครับ อ่าดังนั้นเนี่ยเราจะโฟกัสในโซนที่เป็น เจ็ดสิบแปดจุดหก เจ็ดสิบสอง แทนอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มความแม่นยำในการเข้าออเดอร์มากขึ้นนะฮะประมาณนี้กันนี่แหละนี่คือแจกเลยนะเอาไปใช้กันดูเราไปลองตั้งกันดูนะครับเทรดที่ไหนก็ได้นะครับแต่เน้นย้ำว่าถ้าเกิดอยากวิเคราะห์แบบจริงจังดูในคอมก่อนแล้วโทรศัพท์เนี่ยก็มอนิเตอร์แบบเล็กๆน้อยๆได้นะครับไม่แนะนำว่าให้ให้มอนิเตอร์ ให้ให้วิเคราะห์ภาพใหญ่ในโทรศัพท์มันจะเห็นไม่ทั่วถึงนะอาจจะพลาดออเดอร์ที่ดีๆได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม The Forex Man นะครับได้ทำคลิปอย่างนี้ต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สุดยอดเทคนิคเทรด Forex X งานประจำ คอร์สออนไลน์สอนฟรี พบกัน ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สองทุ่มเป็นต้นไป ไลฟ์จบลบทันที ลงทะเบียนฟรี ลงทะเบียนเลย รายละเอียดอยู่ใต้คลิปไม่มาถือว่าพลาดมาก